หกแต่ว่าเน้นไปที่เจ็ดนะคะใส่วิ่งใส่รูดรูดเจ็ดรูดหกได้เลยนะคะใครชอบหกก็รูดหกใครชอบเจ็ดก็รูดเจ็ด นะคะใครชอบเจ็ดก็วิ่งเจ็ดใครชอบหกก็วิ่งหกได้เลยนะคะอ่ะมา สวัสดีค่ะแม่แม่มาพร้อมไหมใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมา ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาจากงบน้อยนะสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย คนค่ะ มาจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้า โอ้คนแชร์น้อยมากคนแชร์แบบน้อยมากคนแชร์น้อยมากดันคอมเมนต์งบน้อยมาหน่อยค่ะเอองบน้อยคำว่าพร้อมมาพร้อมๆมาขอหัวใจไร้ว้าวรัวๆด้วย หัวใจไร้ว้าวรัวๆหัวใจไร้ว้าวรัวๆผมว่าเจ้นุ๊กสวยนะอุ้ยเขินนะมีคนมาชมนะ เขินเดเขินเดเขินเด แชร์โคตรน้อยเลยอ่ะแชร์แบบน้อยมากๆทุกคนเจ้นุ๊กอะแนวทางเจ้นุ๊กก็ให้ฟรีแบ่งปันฟรีไม่เคยเก็บเงินไม่เคยเรี่ยไรเงินไม่เคยขอค่าขนมขอค่ากาแฟขออะไรกับแม่ๆเลยแค่วันนี้เจ้นุ๊กแบบเวลาทุกครั้งเจ้นุ๊กไลฟ์สดอะให้แม่ๆมากดไลค์กดแชร์ให้เจ้นุ๊กไม่ได้เลยหรอคะเจ้นุ๊กขอแบบขอแบบแค่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ไม่ได้เลยหรอหนูหนูขอมากไปหรอคะแม่ หนูขอแม่แม่มากไปหรอแม่แม่ไม่เคยให้หนูเลยหนูแบ่งปันฟรีๆไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดหนูก็ให้ฟรีหนูไม่เคยเลยทั้งที่หนูให้ในกลุ่มก็ได้นะคะแต่หนูก็เออแบบ อ่ะแต่ว่าต่อไปถ้าไม่มีใครแชร์ให้หนูหนูจะไม่แบ่งปันแล้วนะหน้าเพจอ่ะหนูจะให้เฉพาะในกลุ่มนะ โอเคมาค่ะมาค่ะมาค่ะ มา โอเคค่ะมาพร้อมนะ งบน้อยตัวที่หนึ่งแม่จ๋าวันนี้นะ ขอบคุณมากๆนะคะแม่แม่ฟังหนูนะฟังหนูก่อนนะคะสำหรับสำหรับอ่ามาเดี๋ยวจะเริ่มเขียนแล้วตัวที่หนึ่งอ่ามานะคะ ตัวที่หนึ่งนะที่ชอบเลยนะทุกคน เน้นนะ อ่ะ ใครเห็นหกสามอุ๊ยสวัสดีเจ๊ไฝ่แซบเวอร์ค่ะ สวัสดีนะคะอ่ะใครเห็นหกสามพิมพ์หกสามมาค่ะ พิมพ์หกสามมานะคะพิมพ์หกสามมาเลยบอกเลยว่าบ้านเนี้ยโคตรชัวร์ เออ กดเพื่อนๆและบอกว่ามาจากเจ้นุ๊กจบนะคะถ้าไม่ได้บอกว่ามาจากเจ้นุ๊กแอดมินจะแบบ เอาง่ายถ้าเป็น เอฟ ซี เจ้นุ๊กมาจากเจ้นุ๊กแอดมินจะดูแลเป็นอย่างดีเลยเป็นแบบว่าเหมือนญาติพี่น้องเลยจริงๆเออดูแลโคตรดีสวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านค่ะอ่ะใครเห็นหกสามพี่บอกเอ้ยทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยวะ ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอ่ะหก หกสามทำไมไม่เห็นมีใครคอมเมนต์หกสามสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ ฉ่ำมากฉ่ำเวอร์รัวเวอร์ฉ่ำเวอร์ฉ่ำมงเวอร์ นะคะขอให้พรุ่งนี้ทุกคนโชคดีนะคะทุกคนใครจะเอาใบเขียวเนี่ยเจ้นุ๊กก็ลงให้แล้วนะหน้าเพจนะคะเจ้นุ๊กจะเขียนเป็นแบบว่า เอิมเขียนเป็นในนี้ให้น้องไม่ได้ลงเป็นใบอ่ะดู ใบเขียวนะใครชอบก็ตามนะคะเจ็ดสองเจ็ดสาม เออใครชอบก็ตามแคปแคปแคปใบเขียวได้เลย นะคะสามตัวเจ้นุ๊กขอเน้นสี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดหกแล้วกันหกสามใครสะดวกกระดกหัวกระดกได้เลยค่ะ เพราะว่าเอ้ยจริงๆหกกับเก้าเจ้นุ๊กชิปหายหัวเก้ามาเยอะแล้วนะแต่แบบเราก็หนักแน่นของเราอะในสูตรของเราเนื้อออกปะ เออ อ่ะมา อุ้ยหนึ่งพันหกร้อยคนแล้วหรอทุกคนมาแอดไปแล้วบอกเลยว่าบ้านเนี้ยไว้วางใจได้แน่นอนทุกคนต้องโฟกัสบ้านที่เจ้นุ๊กไลฟ์สดล่าสุดนะคะเพราะว่า เจ้นุ๊กดูแลอยู่แล้วเจ้นุ๊กก็คือแบบ ถ้าไม่ได้เล่นบ้านไหนแล้วเจ้นุ๊กก็จะบอกไม่ได้เล่นคือถ้าถ้าบ้านเก่าๆก่อนนั้นเนี้ยไม่ได้ดูแลแล้วก็คือไม่สามารถตามได้นะบอกก่อน หนึ่งพันหกร้อยคนสวัสดีค่ะ อ่ะมานะคะต่อไป ต่อไปนะหกสามจ๋าหกสามมีเออคอมเมนต์เริ่มขึ้นแล้วคอมเมนต์เริ่มขึ้นอุ้ยหนึ่งพันหกร้อยคนคนดูเยอะเวอร์ มา กดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกว่ามาจากเจ้นุ๊กจบบ้านเนี้ยคือโคตรชัวร์ ถ้าบ้านยักษ์ใหญ่ไม่จ่ายนะมาเก็บเงินที่เจได้เลย นะคะแล้วแอดมินโคตรน่ารักทักปุ๊บตอบปั๊บเจ้นุ๊กชอบมากเลยนะเวลาเราแบบเราถูกเราถูกเลขใช่ปะเราใจร้อนเราอยากได้เลยอ่ะบ้านเนี้ยคือทักหาเราเลยว่าเรามียอดถูกแล้วโอนเลย เอออ่ะต่อไปจ้ะหกสามเลยใช่ไหมดูใบเขียวหรอขอดูใบเขียวหรอ หวยเอ้ยทุกคนพรุ่งนี้วันพระหรอดูใบเขียวอีกทีใช่ไหมอ่ะคนสวย คนสวยจัดดูอ่ะใบเขียวอีกทีนะดูนะจ๊ะสวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนค่ะ สวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านจ้ะแม่จ๋า สวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านจ้ะแม่จ๋าอ่ะ capture ใบเขียวค่ะใครชอบใบเขียวตามใบเขียวใครชอบงบน้อยตามงบน้อยได้เลยจ้า อ่ะใบเขียวนะอ่ะหนึ่งสอง สามสี่ห้าใบเขียวนะให้ดูใบเขียวให้ดูใบเขียวให้ดูใบเขียว capture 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 ค่ะ เออนะคะอ่ะทุกคนขออีกตัวหนึ่ง หกสามเลยใช่ไหม หกสามก็ต้องหกสี่สิ เจ้นุ๊กไม่ชอบเลยเวลาคิดคำนวณได้หกอ่ะเพราะว่า มัน มันกลัวกระดกเป็นเก้าจังเลยอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้แล้วเราทุนเราก็ไม่ค่อยมีถ้าแบบถ้าสมมตินะเจ้นุ๊กแบบชอบหกสามเจ้นุ๊กก็จะเล่นเก้าสามท่านเน้นนะหกสี่อ่ะอย่างเช่นแบบหกสามร้อยหนึ่งหกสี่ห้าสิบบาทเก้าสามห้าสิบบาทเออแต่เน้นหกสามร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนะอุ้ยสองพันคน อุ้ยสองพันคนสวัสดีค่ะอ่ามาแม่แม่ แป๊บนึงนะใครจะเอาเลขสามตัวพิมพ์เลขสามตัวมา อ่าไหนใครจะเอาเลขสามตัวพิมพ์สามตัวมาค่ะเจ้นุ๊กเจ้นุ๊กวิเคราะห์ได้ ระวังนะ ระวังหกหนึ่งกลัวหกหนึ่งจะกลับมาออกอีกอันนี้ให้ระวังไว้เพราะว่าหกหนึ่งเคยออกไปแล้วใช่ป่ะ หกหนึ่งเคยออกไปแล้วใช่ป่ะก็ระวังแล้วกันอ่ะใครจะเอาเลขสามตัวพิมพ์สามตัวมาค่ะเดี๋ยวจะเขียนเลขสามตัวช่ำๆให้เลย สวัสดีสองพันคนค่ะโอ้โห เลิศ ไม่ได้เห็นคนดูสองพันมานานละ อ่ะ พิมพ์เลขสามตัวมาสวัสดีสองพันคนค่ะ แม่จ๋าเจ้นุ๊กขอพูดอีกหนึ่งรอบและขอพูดเป็นรอบสุดท้ายนะคะ ขออ่ะสามตัวตรงพร้อมไม่พร้อม เจ้นุ๊กให้สี่เจ็ดเก้าใช่ปะ สามตัวตรงใครพร้อมไม่พร้อมพร้อมไหม สามตัวตรงพร้อมนะ พร้อมนะสามตัวตรงนะ สามตัวตรงพร้อมนะโอนไวจริงจ่าเห็นปะเห็นไหมเนี่ยสุดหล่อเห็นปะเห็นเห็นเห็นลิงก์ที่เจ้นุ๊กปักหมุดไหมหรือเนี่ย คิว อาร์ Code ไลน์อยู่บนหน้าจอเห็นปะหรือ add ไลน์ยักษ์ใหญ่เก้าเก้ามี at นำหน้าด้วยนะคะเห็นสแกน คิว อาร์ Code ได้ไหมสแกนได้ปะสแกนแล้วเข้าบ้านได้เลยคือโอ้โหโคตรโซโคตรเลิศโคตรจึงอ่ะ กดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกว่ามาจากเจ้นุ๊กนะคะ สามตัวขอให้สี่ เจ็ด หกละกันเพราะเจ้นุ๊กให้สี่เจ็ดเก้าแล้วก็กระดกหัวสี่เจ็ดหกจบ อ่ะใบเขียวอีกรอบนะใบเขียวอีกรอบนะใบเขียวอีกรอบนะ พร้อมตั้งนานแล้วอ่ะใบเขียวอีกรอบนะโอเคเห็นปะอ่ะใครยังไม่ได้ใบเขียวนะคะก็เจ้นุ๊กขอฝากบ้านยักษ์ใหญ่ไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ระวังมิจฉาชีพระวังเพจปลอมเพจปลอมแฝงเป็นเยอะมากแฝงเป็นเจ้นุ๊กเยอะมากนะคะก็ เอ่อดูดีๆนะคะเพจจริงอันนี้ก็คือเพจนี้เท่านั้นนะคะฝากกดติดตามด้วยแล้วก็กดถูกใจเพจใบเขียวค่ะอ่ะใครยังไม่ได้ก็แคปซะ ชอบใบเขียวตามใบเขียวชอบงบน้อยตามงบน้อยเจ้นุ๊กไม่รู้ว่าอะไรจะมาเอาจริงแม่แม่เจ้นุ๊กไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรไม่มีใครรู้ถ้าเจ้นุ๊กรู้เจ้นุ๊กจะให้เลขตัวเดียว นะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านแค่นั้นจบไม่มีใครรู้จริงๆว่าเลขจะออกอะไรนะคะ